สวัสดีครับ แฟนคลับทุกคนนะครับ วันนี้
โอเคแล้ว
ขึ้นไปอยู่บ่
ไม่ได้จับหน้ามันสองรอบ
FC มาหานะครับ
ชอบไหม
บัวบานเลยโชว์ความ
ไปเจอจะกินเนื้อทีนะ
สามารถพิเศษนะฮะ
หอมแก้มก่อน
โอ้โหหอมแก้มนี่เรื่องถนัดนะฮะ
หอมแก้มแล้วโอ้ยโดนโดน
ดูเฉยดูเฉย
โอ้โห
เฮ้ย พี่เจ๊ เฮ้ยขนลุกอะ จะเจอสักที
อันนี้มาจากไหนครับ
ยางกระจับ
ยางกระจับบ้านเฮ้านี่นะ เอ้า พอจะอยู่ไกล ที่ไหนได้อยู่บ้านเรา
พัทยาก็ได้อะ เจอแล้วอะ ไงอะ
ติดตามบัวบานนานยังครับ
นานอยู่นะ
ตั้งแต่ตอนไหนฮะ
เฮ้ย เพิ่งมาเจอใน
ตั้งแต่ยังเล่นขี้ตมอยู่อ่ะพี่
ไหนเล่นขี้ตม บัวบานก็เอ๊ะตั้งแต่ไหนเนาะเล่นทุกวันนะฮะ
เล่นทุกวันใช่ไหม
มาก
เล่นทุกวันเลยใช่ไหมขี้ตมเนี่ย
เดี๋ยวคุณไปสั่งใหม่นะ ผมจะเอาตัวนี้
เออถามลุง ดู บัวบานเล่นขี้ตมทุกวันบ่ อ้
วนทั้งหมดอันนี้ก็อ้วนแม่
นี่แม่ไพบูลย์นะครับ วันนี้ ไปหาดูแม่ไหมฮะ ยังไงก็มาแล้ว
เห็นไหม
นี่ไงมะขามอะ มะขามกินเมื่อวานตอนเช้า
ถ่ายออกมาแล้ว
ออกวันนี้ไปประมาณสายๆ นี่ครับแจกมะขามอีกสักถุงนึงได้ไหมครับ รู้สึกว่าจะถ่ายดีเหลือเกินเมื่อวาน
ตามเลยพี่ตูนมันจับมือ น้ำลายเปี้ย
เซรีหายว่ะ
เฮ้ย อะไรอะไร ไปหามันไป
แฟนคลับถามว่าจะลงตอนไหนนะคลิปนี้ บอกว่าลงวันนี้นะฮะเดี๋ยวเขาจะตามไปกดไลค์กดแชร์ช่องเขา คอนเจียววันนี้แขกมากี่คนแล้ว3 คน อ๋อคอนเจียวว่าตอนนี้แขกมา3 คนแล้ว ดูพยายามอยากแกล้งควาน3 ครอบครัวได้3 คน เสกครับ เสกเอานี่ให้ช้างกินหน่อย ไม่ใช่เอา มะขามเนี่ย โอ้โหหายตัวไม่ได้เลยครับ FC ไม้เดินหนีเลยฮะ ถึงพี่จะส่องโจร โอนไวไหมโอนไวไหมคุณอ่ะ
ตังค์สักบาทยังไม่มีเลย
จริงเหรอ เฮ้ยเอาไปซื้ออะไรหมดอ่ะ ไม่ผมว่าให้กินไอ้นี่นี่ไง บักขามเนี่ย
เอา
เออ
วันนี้ผมขอเบิกตังค์นะ
เบิกตังอะไรครับ คุณมีอะไรมาต่อรองครับเบิกตัง
เขา
อุ้ยเสกขอเบิกตัง เราจะมาถามว่าเขามี เออ
ยัง
เอาไม้เสียบไว้ แต่มาถามว่าคุณมีรายได้อะไรครับ เฮ้ยเสียบผิดเสียบผิดลืมไป มันต้องอยู่ข้างนอกดิ
เฮ็ดจังไง
FC ต้องขอโทษด้วยนะครับอาจจะมีเสียงไมค์นิดนึง
จังไง ก่อนนาทีนะ
เออ
เอาบ่ใส่อันนี้บ่
ใส่อะไร กลับไปเลยไม่ต้องใส่เกลือหรอก อ๋อ คุณมีความกลัวบัวบานไหมถามหน่อย
ถ้าพี่อยู่ก็ไม่กลัว
ถ้าพี่อยู่ก็ไม่กลัว ถ้าพี่ไม่อยู่เหรอ
ก็กลัวอยู่
กลัวทำไม หันด่าให้เสกนะฮะ จะเตะเสกแล้วนะ
ผมอะ
เอา บัวบานส้มแค้วไหมลูก ลองมากินดูครับ ผมว่ามันจะส้มแค้วอยู่นะ
เปรี้ยว เปรี้ยว
มันเปรี้ยว เอาอีกเอาอีกเอาอีก วันนี้คุณจะไปไหนวันนี้นี่
ว่าจะมาเล่นแล้วบ่ายๆไปเลี้ยงควายครับ
โอ้โห ไม่เชื่อครับ ผมไม่เชื่อเลยสิงสิงน้องชายคุณบอกว่า
ขอบคุณมากครับผม
พี่ขอบคุณครับครับผม ครับ เขาบอกว่า
นู่นเลยไปอยู่กันนู่นเลยไปอยู่เลย
เขาบอกว่า เขาจะนอนเล่น และบ่ายๆจะไปเลี้ยงควายครับ
ถ้ามันแต่งชุดแบบนี้มานะฮะ
เออ
ไม่ใช่แล้วแหละ
เออคุณจะไป
สารภาพมาดีๆ
อะไร
จะไปไหนสารภาพมาเลยจะไปไหน
ผมจะไปไหนผมแต่งตัวเฉยผมได้มาวันแรกเนี่ย
คุณผมเกิดมา100 ปี10 ชาตินะครับไม่เคยเห็นน้องชายแต่งตัว
เขาเป็นหนุ่มอ่ะดิ
แบบนี้
ธรรมดา
มันมักสาวเราเลยฮะ
เฮ้ยเขาพูดทุกวัน
บอกเลิกผู้หญิงวันละ10 คนเอาคุณคิดดู
โอ้โห
ไม่ใช่พี่บอ
สุดยอดเลยโอ้โห
เอ อ
แหมพอพูดถึงเรื่องผู้หญิงเนี่ยอยากอายนะครับ
เฮ้ยมีการบอกพี่ทัก
พูดไป
แต่ก่อนไม่แต่ก่อนเรื่องพูดเรื่องผู้หญิงเนี่ยผมอยากพูดเลยอ่ะเก็บสายก่อน
มาแล้วทักมาแล้วทักมาแล้วทักมาแล้ว เออ
อ๋อครับ
เคยเห็นใน story เขาไหม
เออ โชว์แล้วเกินแหม
เออ
อะไร
อยากให้ไปดูตอนแต่ก่อนเหลือเกิน
เออครับครับ
เออ
ธรรมดาเด็กโตแล้วครับก็ ฮอร์โมนนะฮะวัยรุ่นพุ่งพล่าน
ครับ พอยัง
อันนี้อะไร ฮะ
เฮ้ยบอกวันนี้ขอเบิกตังค์ด้วย
อะไรนะ
ขอเบิกตังค์
เบิกตังค์มาเลี้ยงควาย
เอ้ย เบิกตังค์
ใช่ไหม
เบิกตังค่าถ่ายวีดีโอ เฮ้ย
เออ
ขายบ้าอะไรนึกว่าเอาฮอริเคนไม้กันสั่นรุ่นฮอริเคนมาจับ
ทำไมสั่นดิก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 
เมื่อวานถามว่า FC เขาระหว่างควานอิมกับน้องชายผมอันไหนสั่นกว่ากันนะฮะเราคำตอบ FC อยู่ อุ้ยอันนี้ทำไมขนงวงเนี่ย
เฮ้ยส้มเคี่ยวไม่อยากกินว่ะ โอ้ยส้มเปรี้ยวเอ้ยดูหน้าตา
ค่ายวะ
ไม่ขาย
ค่ายวะ เอาไปให้แน่ให้บุญ
เขากินไปเขาจะย่อยเฉพาะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยก็คือเม็ดจากที่เขากินเนี่ย ไม่ย่อยเม็ดนะหุย เม็ดมะขามที่ผ่านการย่อยจากกระเพาะช้าง
เอาไปคั่วขาย
เหมือนกาแฟขี้ชะมด มะขามขี้ช้างโอ้โห
เอาไป
เจ๊นี่ก็กินดีนะ
ฝุ่นทางฝุ่นเจ้
ป้าบเข้าปากครับ กินกับเกลือนะ อันนึงเสกรอด้วย
เดี๋ยว เอาให้น้ำมือเลย ดูด
หายว่าไปกับตาชื่นใจ
แซ่บปะอาชื่อ เมื่อวานนะ บัวไอ้ บัวบานมันอยู่ใช่ไหม ผมพาแขกมา แขกที่ไปหาบัวบานอยู่ที่นู่นแหละ เอาผลไม้ให้ชื่นใจเอาเสร็จปุ๊บตบเขาอะ ตบติดเหล็กเลยนะ ตบเหล็กนั้นปึ้งเลยโอ้โหผมก็เลยเอามือฟาดไปที่งวงครั้งหนึ่งหัว ฮะ
แล้วเขาว่าไงบ้าง
ผมมันจะ
อือหือ ต้องตัดออกมาเลย
อันนี้เข้ากล้องไหม
test ไมค์ test ไมค์ อือหือ test ไมค์ test ไมค์
แล้วทีเนี้ย นะครับมันก็สั่นเทือนทั้งหมดผมก็เลยตีเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ
เจ็บไหม
จะเจ็บไหมล่ะ
มือคุณเจ็บไหม
เจ็บสิ
อือหือ
นิสัยเขาก็แบบ อย่างว่านะฮะน้องชื่นใจ
ทำอะไรอ่ะ
เขาเป่า อยู่ ได้ยินไหม
ดึงไปสิงสิงสิงเอามากินอีกโอ้ โห
หักคออายาลา
หักคอไอ้ลาหักคอ
เอออายาลาหักคอไม่ใช่หักคออายาลานะครับเดี๋ยวรอไอเสกก่อน
เอามันใช่มันกลับแล้วบ่ายเสกอะ เสกอิลิดูครับ
ต้องเดินผ่านด่านมาหลายด่านนะครับ
คุณคิดว่าคล่องตัวไหม แต่ก่อนเราก็ใช้ครับแต่ว่า ตอนนี้ไม่ค่อยได้ใช้โอ้โห ให้กับเจ๊
มานี่มาป้อนไอ้ชื่อให้ดูหน่อย
สิงคุณต้องมีงานให้น้องทำเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวหนีไปแล้วนี่
เออ
ไอเนสได้มาเหรอ
นั่นไงอยู่นั่นไงเนี่ย
โหแก๊งเขาเถอะ มันไม่เรียนห้องเดียวกันไปเลย
เออ
เอาไม่เทอมสองเดี๋ยวสิงห์ไม่ขอให้
เทอมสองขอได้ขอย้ายห้องอ่ะ เออ
อืม
โอเคไหม
ไม่เตะ
ย้ายไปอยู่ก็ย้ายไปอยู่ห้องพิเศษเลย ห้องหนึ่งไง
เสีย ใช่
ห้องหนึ่งห้องพิเศษ
ไม่เขาเรียกว่าอยู่กับชนหมู่ใดก็จะเป็นชนหมู่นั้น
ใช่
ใช่
ก็ คบผ่านผ่านพาไปหาผิด
ขอบคุณค่ะ
คบเด็กห้องพิเศษเด็กห้องพิเศษพาไปหาผล
จื
เย้
อ <laughs> เรื่องจริงนะครับเรื่องจริง
เออมันเรื่องจริงมันเรื่องจริง
เหมือน เหมือนเพื่อนผมนะเรียนไม่เก่ง
เออ
พอมาเรียนอยู่กรุงเทพฮัลโหลทำอะไรอ่ะอ่านหนังสือตีสองฮะ
เออ เออ
อ่านหนังสือตีสอง
เออ
ถามหน่อยอยู่โรงเรียนเราอ่ะ
เออ
เราไม่เคยอ่านนะแบบฟรีดอมฟรีดอมเข้าจะป่า
เออ เออ
ทำไงได้อ่ะเห็นเขาอ่านเราก็อ่านนะ
เออ
เพื่อนอ่านหมด
อืม
เราก็ต้องอ่านนี่เขาเรียกว่าสังคมพาไป
อืม เออคบชนหมู่ใดเป็นชนหมู่นั้น
อืม
อยู่ใกล้ช้างฉันใดเป็นช้างฉันนั้น
อยู่ใกล้ควานช้างก็เป็นควานช้างครับเอาเป็นว่า วันนี้นะครับเดี๋ยวรอไปติดตามในคลิปต่อไป ฝากกดตับตะไคร้กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ